ค่ะสำหรับทิปการให้การสื่อสารเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนนะคะ เวลาพูดถึงคำว่าความเชื่อมั่นของนักลงทุนหลายคนอาจจะนึกถึงตัวเลขกำไรหรือแผนธุรกิจที่ดูดีนะคะ แต่ในมุมของ ไอ อาร์ แล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้นักลงทุนเชื่อมั่นจริงๆไม่ใช่แค่ตัวเลขค่ะ แต่คือที่มาที่ไปของตัวเลขนั้น และเราสามารถสื่อสารได้ชัดแค่ไหนนะคะ ยิ่งในช่วงที่ผลประกอบการไม่เป็นไปตามคาดนะคะ หรือมีความไม่แน่นอนในธุรกิจ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือความตรงไปตรงมาในการสื่อสารนั่นเองค่ะ ไม่หลบเลี่ยงนะคะ แต่ก็ตอบคำถามด้วยข้อมูลที่มีเหตุผลมีบริบท และอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงค่ะ ในทาง พี ที จี ของเรานะคะ มีแนวทางก็คือเตรียมตัว bullet point สำคัญนะคะ ไว้ล่วงหน้า แล้วก็ในช่วงที่ผลประกอบการที่อาจไม่เป็นไปตามคาดนั้นนะคะ เราก็สามารถบริหารความคาดหวังของตลาดได้อย่างเหมาะสมค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญเลยก็คือ เข้าใจว่านักลงทุนแต่ละกลุ่มก็มีให้ความสำคัญได้ไม่เหมือนกันนะคะ บางกลุ่มก็จะสนใจในเรื่องของเงินปันผลนะคะ บางกลุ่มสนใจในเรื่องของการเติบโตในธุรกิจใหม่ หรือบางกลุ่มอาจจะสนใจข้อมูลด้าน อี เอส จี นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเรานะคะจะไม่ใช่เพียงพูดให้ครบอย่างเดียวนะคะ แต่ก็ควรจะพูดให้ตรงกับสิ่งที่เขาสนใจ และตรงกับสิ่งที่เขากำลังใช้ในการตัดสินใจค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะก็คือการสื่อสารเชิงรุกค่ะ ไม่รอให้เขาตอบเขาถามนะคะ แต่คาดการณ์คำถามไว้ล่วงหน้าและเตรียมคำตอบที่ที่มีข้อมูลสนับสนุนไว้ให้ชัดเจนนะคะ เพราะในที่สุดแล้วความเชื่อมั่นของนักลงทุนไม่ได้เกิดจากการแค่พูดสวยนะคะ แต่เกิดจากการตอบคำถามที่ยากได้อย่างตรงไปตรงมา มีหลักและมีเหตุผลค่ะ